เอมี่ก็จะมาน็อกน้ำเย็นนะคะทุกคน น็อกน้ำเย็นเนาะ เดี๋ยวเรามาชิมรสกันค่ะทุกคน เส้นเหนียวนุ่มนะคะ เส้นไม่ขาดค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาทำเส้นหมี่ผัดซีอิ๊วกันค่ะทุกคน เส้นหมี่เอมี่ก็จะได้แบบนี้นะคะ เอมี่ซื้อที่ร้านเอเชียเนาะ เดี๋ยวเราไปแช่น้ำ เดี๋ยวแช่น้ำไปก่อนเนาะ พอนิ่มก็ค่อยเอาขึ้นนะคะทุกคน ผักของเรานะคะ เอมี่ก็จะใช้บรอกโคลีกับแครอทนะคะ อันนี้คือเอมี่แช่น้ำร้อนไว้แล้วเนาะ เพราะว่าบรอกโคลีมันค่อนข้างสุกยากค่ะทุกคน เอมี่ก็จะลวกน้ำร้อนไว้ก่อนนะคะ เอมี่ก็จะมาน็อกน้ำเย็นนะคะทุกคน น็อกน้ำเย็นเนาะ มาดูส่วนผสมกันเลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นเส้นหมี่ที่เอมี่แช่น้ำไว้แล้วนะคะทุกคน เอมี่จะใช้ไข่ 2 ใบเนาะ แล้วก็อันนี้คือบรอกโคลีแล้วก็แครอทที่เอมี่แช่น้ำร้อนไว้แล้วค่ะทุกคน อันนี้ก็เป็นกระเทียมเนาะ เอมี่ใช้ 2 กลีบค่ะ ส่วนเครื่องปรุงของเราก็จะมีผงนัวนะคะ แล้วก็อันนี้ซีอิ๊วดำเนาะ แล้วก็ซอสถั่วเหลืองนะคะทุกคน แล้วก็ซอสหอยค่ะ ซอสหอยนางรมเนาะ แล้วก็น้ำมันพืชค่ะ เรามาลงมือทำกันเลยค่ะ น้ำมันเริ่มร้อนแล้วนะคะ เอมี่ก็จะใส่กระเทียมลงไปเลยเนาะ เอมี่จะผัดแค่ให้หอมนะคะทุกคน ผัดแค่กระเทียมหอม เสร็จแล้ว เอมี่ก็จะใส่ไข่ลงไปเลยค่ะ อันนี้ไข่ที่ตอกไปแล้วเนาะ เอมี่ก็จะผัดไข่ไม่ต้องสุกมากนะคะทุกคน เอมี่จะผัดประมาณนี้เนาะ อันนี้ก็สูตรใครสูตรมันนะคะ เอาตามที่ตัวเองสะดวกก็ชอบเนาะ ไม่มีสูตรตายตัวค่ะทุกคน แล้วก็ใส่ผักลงไปเลยค่ะ ผักเราลวกไว้แล้วมันก็จะสุกครึ่งหนึ่งนะคะทุกคน มันก็จะง่ายนะคะ นี่เลยค่ะ เส้นหมี่ของเราเป็นเส้นหมี่ไวๆนะคะทุกคน เอมี่ได้มาจากร้านเอเชียเนาะ เดี๋ยวเราจะเริ่มปรุงกัน เริ่มด้วยผงนัวนะคะทุกคน ใส่เยอะแซ่บเยอะ ใส่น้อยแซ่บน้อยค่ะ ตามที่สะดวกนะคะ แล้วก็ซอสถั่วเหลืองค่ะทุกคน ซอสหอยนางรมนะคะ ใส่ลงไปเลย แล้วก็อันนี้จะเป็นซีอิ๊วดำเนาะ นี่ค่ะทุกคน เอมี่ใช้แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วตามด้วยน้ำเปล่าค่ะทุกคน เพื่อให้เส้นนุ่มนะคะ ใส่น้ำลงไป ก็จะคนให้เข้ากันค่ะทุกคน น้ำตาลค่ะทุกคน ลืมไป <laughs> ใส่น้ำตาลตามลงไปเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาชิมรสกันค่ะทุกคน เส้นเหนียวนุ่มนะคะ เส้นไม่ขาดค่ะทุกคน ปิดแก๊สกันเลยค่ะ ได้แล้ว เสร็จแล้วค่ะทุกคนกับเมนูเส้นหมี่ผัดซีอิ๊วนะคะ วันนี้เอมี่ก็นะ นึกอยากกินค่ะ เป็นเมนูที่นึกอยากกินนะคะ ก็เลยได้ทำเส้นหมี่ผัดซีอิ๊วนะคะ พอดีเรามีเส้นหมี่แล้วก็มีผักที่ซื้อไว้แช่ตู้เย็นนานแล้วค่ะทุกคน แต่ไม่ได้ทำสักทีเนาะ วันนี้ก็โอกาสดีโอกาสเหมาะค่ะ ได้ทำกับเมนูเส้นหมี่ผัดซีอิ๊วนะคะ เอมี่ก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่รับชมนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับเอมี่ได้ทำคลิปดีๆต่อไปด้วยค่ะทุกคน วันนี้เอมี่ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ